สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
วันนี้เราจะมาเล่นขากันนะครับช่วงล่างกันนะครับเริ่มต้นจากท่าที่1เราทำท่าลังครับโอเคลังหน้านะครับขยมลงไปนะครับ3ครั้งลงไป1 2 3ขึ้นมานับ1ลงไป1 2 3ขึ้น2 1 2 3ขึ้น3 1 2 3ขึ้น4 1 2 3ขึ้น5สลับข้างครับ โอเค ไปนับลง1 2 3ขึ้น1 1 2 3ขึ้น2 1 2 3ขึ้น3 1 2 3ขึ้น4 1 2 3ขึ้น5โอเค ท่าที่2เมื่อกี้เราเป็นลังเราจะทีนี้เราจะเป็นสควอตนะครับโอเคขยมเหมือนกันนะครับ3ครั้งเก็บไป1 2 3ขึ้น1 1 2 3ขึ้น2 1 2 3ขึ้น3 1 2 3ขึ้น4 1 2 3ขึ้น5 1 2 3ขึ้น6 1 2 3ขึ้น7 1 2 3ขึ้น8 1 2 3ขึ้น9และ1 2 3ขึ้น10โอเค ท่าที่3เราจะทำเหมือนกับถอนสายบัวนะครับ10ครั้งนะครับโอเคไป โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเค ท่าที่4เราจะทำนะครับขาชิดไว้โอเคสควอตลงไปครับย่อลงไปโอเคก้าวขาไปข้างๆ1 2 3ดีครับ4 5 6 7 8 9และ10โอเค4ท่าสำหรับซีรีส์ขานะครับลองทำดูท่าละ10ครั้งเราทำก็คือ3เซตด้วยกันนะครับ
ค่ะคลิปดีๆแบบนี้จาก
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งจากเพจ
จะ 50 ยังฟิตได้และเจอกันในคลิปต่อไปครับผม
50